ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะครับ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีชาวบ้านอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ชาวบ้านก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างสงบสุข แต่ชาวบ้านไม่รู้ว่ากำลังมีพวกซอมบี้มาถล่มหมู่บ้านนี้ จนกระทั่งพวกมันมาถึง โกเล็มและมนุษย์หิมะ ไม่สามารถรักษาหมู่บ้านนี้ไว้ได้ จนกระทั่งโกเล็มและมนุษย์หิมะตายกันหมด ชาวบ้านก็ตายตามๆกันไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ